เราต้องเลือกเพลงก่อนบอก
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ เบิ่งพี่น้อง คนนะ มาฮอดนี่ย่างเข้าหลังบ้านก่อนเลยครับ
หิวเขา
<laughs> หาหม้อข้าวหุงข้าวเองเลย
เป็นหยังร้านค้าคือร้านค้าในงานมันมีข้าวขายเนาะบ่มีแนวกินขาย มีแต่ลูกชิ้น
บ่สิเป็น ข้าวบ่ว่าสิเป็นกับข้าว เฮ็ดเองครับพ่ออชิตะ แล้วก็เฮ็ดแบบที่เจ้าของมักนำนะ ไผกินนำได้ก็กินไผกินนำบ่ได้ก็แล้วแต่
แล้วแต่
<laughs>
ก็ต้องสั้นถูกต้องแล้ว
มันเป็นสไตล์
แล้วแต่ไง
<laughs> ก็แล้วแต่ครับ มักบ่มักก็สร้าง กินได้บ่กินได้ก็สร้าง เบิ่งเปิดสูตร
เอาเด้อ
เครื่องนี่บอกเลยว่า เครื่องติดเทอร์โบอะครับ
แสบดัก
นี่ อันนี้เป็น ผัดปลาดุกนะครับ เครื่องรุ่นเครื่องติดเทอร์โบนะนี่ เครื่องหนักๆ
เจ้าคือพาสุกเร็ว
หยัง
เจ้าซิมเครื่องมันบ่
แม่น
แต่ว่าแต่เจ้าซิมปลานี้
เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มมันจะได้
สุกเร็ว
เผ็ด
บ่
ต้องเผ็ดเผ็ดเข้มเข้มแม่นบ่
เอาเพิ่นโพดประมาณ
ว่า
อะไรที่ไม่มีผลประโยชน์ต่อกันจำไว้เลย
อืม
จะไม่มีใครรู้จักเรา ขอบคุณเรื่องราวร้ายๆที่ทำให้เราเข้มแข็ง
ใช่
สอนอะไรหลายๆอย่าง
พริกไทยนี่ ใส่จักกิโลครับ
2 กิโลครึ่ง
พริกไทย
ใส่ไปใส่ละใส่ละก็ใส่คนนั่น
พริกไทยสดใส่
ใส่ซอยน้อยๆนี่ตีมันเป็นหยังกินได้
2 กิโลนะครับ
ใส่ไปซื้อเนี่ย
จะใส่ขวดไงค่ะมันหยัง
กระชายอีก
ใส่คนถามซื้อน่ะใส่มีปัญหาใส่ไม่ควร
กระชายอีกก้อนหนึ่งนะครับ
อืม
นี่แหละเขาเอ่นว่าเครื่องเทอร์โบครับ ผัดปลาดุกเครื่องเทอร์โบ เนี่ย ใบมะกรูดอีก3 งาครับ
ใบมะกรูด
ไปห่าวมา
ใบมะกรูดหา
ไอ้มีดอิโต้ห่าวลงมา3 งานะครับ เด็ดใส่ เบิงเบิงเบิง
บ้า
พุ่นหน้า เนี่ย ทั้งพริ
คนนอนเหลือบตาเบิ่ง
กสด ทั้งพริกแห้ง กระเทียม
ว่าสิตายเฮ็ดอีหยัง
ขิมิน
หมุนบ่ใส่
บ่ใส่
ถ้าเพชรบ่ต้องใส่ดอกเครื่องมันหลาย
ว่านรถนักเรียนไปแล้วครับ คือเป็นตาแสบแท้ ข้าวเมิดบ่ ข้าวเจ้าเมิดแม่นบ่
สุกแล้ว
เข้ามา
เดี๋ยวไปซื้อข้าว 5 กิโลก่อนนะอยู่บ้านลิงไอ
เอาเขากิโลมาหุงเพื่อไอ้ไปวัดน้ำ
เอามาหุงไว้ก่อน
ไอ้เสียไปวัดสิ เอาเขาไปวัด
เมนูครับเมนูนี่คือเมนูเด็ด เมนูเช้านี้ครับ ส่วนนี้ก็ เห็ดนะครับ เห็ดอย่างแน่นี่
มึงหัวหลง เห็ดญี่ปุ่นเห็ดลาว
เห็ดไทย เห็ดฟาง ปุ่นกับเห็ด
ลุงโทนคือว่าไปเอาเป็นกระสอบโลด
กระสอบเนี่ย ลีลาครับ พ่อครัว ป๊าด
โอ้ย
ใบกะเพราเราก็หนึ่งสวนนะครับ เอาคือมีผักขะแยงนำ
ใส่ลงไปลงกัน
มูนเบิด
ใบกะเพรากับผักขะแยงมันอยู่นำกันนะครับ มันคล้ายๆกัน
โอ้ยผักอีตูกับใส่อยู่นี่
เอาไว้ผมเนี่ย 3-4 ต้น
เนี่ย
ใบกะเพราเนี่ย
เนี่ย
เสียไว้ให้กระต่าย
นี่อยู่พี่
มีอยู่บ่ มีนะมีแต่ใบ
นี่เดี๋ยวผัดกะเพราติ่งอยู่
เบิ่งเครื่องพี่น้อง นี่แหละเขาเอิ้นว่าเครื่องเทอร์โบ ของแท้ ตอนนี้เขาก็สิเอาไปล้างนะครับพี่น้องล้างแล้วก็เอาไปให้น้อง ทองขาว กินเป็น ยา ของเพิ่นนะครับ
ยาฆ่าขี้กระตือ
ยาระบาย ของน้องกระต่ายครับ อีกหนึ่งอย่างคือใบกะเพรา แครอท
อีกอันหนึ่งพวกกะเพราปุ๊บมันก็ต้องมีกระเทียมเด้
นะ
พริก เนาะ สับ สับละเอียดบ่ แล้วแต่ คันแบบเผาก็สิหยาบเลย
แม่ลืมเอาก้อนเค้กให้
กระต่าย
<laughs> อ่านกินละบาทนี้ <laughs> บ่เฒ่าแล้วยังเป็นกระต่ายหน่อยอยู่ ละอ่อนอยู่เลย
แต่ไปเพ่งเลย แล้วเขาไปเพ่งกับมีหมูผัด
โอ้
กะเพรา หมูผัดกะเพรา แล้วก็ต้มยำ
เบิ่งพี่น้อง
แล้วก็
เอ้ย
ใช่ไหม
สุดยอดครับ เมนู
มีทอดปลาทูแล้วก็
บ่แซ่บก็กิน
น้ำพริกกะปิแล้วก็ต้ม
นี่ครับพี่น้อง ผลงาน ของ พ่ออากิตะนะครับ นี่ เบิ่ง จวดครับ ผัดแบบ ผัดสดนะครับพี่น้องบ่ได้ทอด ก่อนบ่ได้ผัดแห้งบ่ได้ผัดกรอบบ่ได้ผัดพริกแกงนะครับเป็นผัดสด หั่นแล้วก็ผัดเลยนะครับใส่เครื่องเทอร์โบนะครับ รสชาติถือว่าผ่านครับ เป็น ผัดที่ รสชาติดีนะครับ ใส่เครื่องหลายครับพี่น้องมันก็เลยจวดจาดนะครับบ่มีความคาวเนื้อนิ่มกินง่าย เนี่ย นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เรากินข้าวเช้ากันนะครับ อีลาก็เล่นครับ เล่นแอป ดำด่างพุ่นนะ <laughs> อันนี้พ่อนนท์ครับ พ่ออชิตะครับ เอา ดำด่างอันนี้คืออ้วนปุลุแนวนี้ คือใครอึงลึงแนวนี้ละบานนี่ <laughs> ส่วนนี้พ่อเอกครับ เข้าใจเล่น ดำด่างครับ ดำดงนะครับเป็น ไอ้ ลิเกนางเอกลิเกนะครับที่ ได้รับความนิยมในขณะนี้นะครับดำดงคือคนที่ ทำให้ ลิเกกลับมามี ชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหตุให้คนไปเบิ่งลิเกนะครับส่วนน้องหญิงคือ คนที่ทำให้ หมอลำกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหตุให้คน ไปเบิ่งหมอลำนะครับ เหตุให้คนอยากเบิ่งหมอลำนะครับ นี่คือสองคนที่เขา รัก และเอ็นดูและให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับเราเป็น FC กับพร้อมที่สนับสนุนทุกคนนะครับ คอยให้กำลังใจทุกคนนะครับคอยให้กำลังใจทุกท่านคอยให้กำลังใจทุกสาขาอาชีพนะครับ ฝากพ่อพี่น้อง FC ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสกอน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ